แสดงความรู้สึกว่าสตสภาคประชาชนอปพรและเครือข่ายภาคประชาชนไม่เคยที่จะคิดทอดทิ้งกันนะครับแล้วก็ท่านอยากจะแสดงวัตถุประสงค์ความในใจอย่างไรครับเชิญท่านอาจารย์กรครับ
ครับก็อย่างที่คุณธรรมสันนี่เป็นฝ่ายคณะกรรมการบริหารของเราผมเป็นประธานเผอิญ ศูนย์ต่อสู้ยาเสพติดภาคประชาชนส่วนชาติเนี่ยมันตั้งอยู่ที่บ้านคลองตำบลบ้านคลองนะจังหวัดอะไรนะฮะจังหวัดราชบุรีเพราะนั้นก็ เราก็ฐานของเราก็อยู่ที่ราชบุรีเป็นหลักเพราะว่าเรามาส่วนกลางมาตั้งอยู่ที่นั่น แต่นะที่อาจจะต้องผ่านเครือข่ายท้องที่ถึงจะถึงนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าขณะนี้ก็เข้าใจว่าผมผ่านมาเมื่อเช้านี้ ที่ชุมพรแล้วก็ที่อะไรนะ ที่สุราษฎร์แล้วก็ที่นี่แล้วก็ได้คุยกับท่านรองนายกแล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ทราบว่ามันเหมือนกันหมดว่าก็คือว่าเรามีความดีใจมากทีเดียวที่ พี่น้องเครือข่ายของเราเนี่ย เอา ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอะไรเนี่ยไอ้อะไรนะก็น้ำท่วมเนี่ยเอาที่เกิดขึ้นจริงๆก่อนอย่างที่ตรงนี้ถามนั่นบอกว่าก่อนที่จะมาที่คลองท่อมอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็ไปแจกที่สงขลาแล้วเขาก็ไล่มาตรงนั้นเพราะฉะนั้นแบบแผนอันนี้มันเหมือนกันหมดตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์แล้วก็อะไรนะกระบี่นะครับเราก็มีความดีใจว่า ของนี้จะต้องถึงคนที่
จังหวัดกระบี่ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอ สวัสดีทุกท่านก่อนนะครับที่เดินทางมาจากแดนไกลนะครับทั้งจากสุพรรณบุรีจากราชบุรีจากนครปฐมใช่ไหมครับ ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นพี่น้องตัวแทนของพี่น้องชาวกระบี่ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับในประการต่อมาก็คือขอขอบคุณนะครับทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ บัญทรแล้วก็คุณคำสันนะครับ พร้อมทั้งคณะทุกคนที่ได้นำคณะมา มอบสิ่งของให้กับเราในวันนี้นะครับแล้วก็ในประการที่3ก็คือว่าสิ่งของที่ได้รับนั้นนะครับเราจะนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งในจังหวัดกระบี่เองเราก็มี พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ 2-3 อำเภอเหมือนกันที่อำเภอเขาพนมอำเภอคลองท่อมแล้วก็อำเภอลำทับบางส่วนนะครับซึ่งก็ก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้ทางอบจ.ก็ได้ ลงพื้นที่ท่านนายกก็ได้ลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยรอบอยู่แล้วนะครับและขณะนี้อย่างวันนี้เนี่ยนะครับเราก็กำลังให้เครือข่ายเนี่ยสำรวจอยู่ว่าบริเวณไหนบ้างที่ประสบภัยนะครับซึ่งก็คิดว่า ในวันพรุ่งนี้นะครับสิ่งของของท่านทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คงจะถึงมือของ พี่น้องประชาชนนะครับและผมจะขอพูดต่อไปในเรื่องของภารกิจหลักของท่านก็คือในเรื่องของสตสหรือว่าศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดในส่วนของภาคประชาชนนะครับซึ่งอบจ.กระบี่เราก็เป็นนโยบายหลักที่นี่เราก็มีศูนย์นะครับศูนย์ และก็ในการทำงานนี้ก็ได้ประสานกับทั้งคุณนพพลทั้งทุกคนนะครับที่ เป็นกรรมการเนี่ยก็ประสานงาน ในการทำงานกันอยู่ตลอดนะครับในการจัดฝึกอบรมกันบ้างในบางครั้งนะครับอบจ.เองก็มีจัดงบประมาณในขณะที่สตสของจังหวัดนะครับอบจ.ก็ได้ช่วยเหลือในการสนับสนุนงบประมาณเข้าไปบางส่วนนะครับในการดำเนินงานเหมือนกันนะครับซึ่งก็ถือเป็นภารกิจหลักเหมือนกันแต่ตอนนี้น้ำท่วมเรามาช่วยน้ำท่วมก่อน
ดีครับดีมาก
นะครับเรื่องยาเสพติดก็อาจจะต้องพักไว้ก่อนเพราะผมก็เชื่อว่าเวลาฝนตกน้ำท่วมพวกขายยาเสพติดมันก็คงจะน้ำท่วมเหมือนกัน <laughs> มันก็คงจะพักเหมือนกัน
ดีมากเลย
นะครับแต่ไม่แน่อาจจะใช้โอกาสน้ำท่วมในช่วงที่เขาวุ่นวายกับเรื่องน้ำท่วมไปขายก็ได้
เป็นไปได้เหมือนกัน
ก็เป็นภารกิจหลักของเราอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยที่ได้เห็นความสำคัญนะครับได้ช่วยเหลือ มาทางจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจที่พวกเราเองก็ ยินดีนะครับแล้วก็จะเป็นตัวกลางนะครับเพราะผมก็มั่นใจว่าท่านเองก็คงจะ ต้องช่วยเหลือในพื้นที่อื่นอีกแล้วก็การที่จะลงไปตามพื้นที่ในชนบทเพื่อไปแจกเองเนี่ยก็คงจะไม่สะดวกนะครับก็ขอรับประกันว่าสิ่งของทุกอย่างที่ท่านนำมามอบวันนี้นะครับจะถึงมือพี่น้องประชาชนตามวัตถุประสงค์ของท่านทุกคนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนทุกคนครับในนามของจังหวัดกระบี่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ครับ
ครับก่อนที่จะมอบนะครับก่อนที่จะมอบต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับท่านผู้อำนวยการสุภกิจ โพประภาพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์ปภเขต2นะครับที่ได้มอบเชื้อเพลิงแล้วก็อุปกรณ์มา จากท่านสารวัตรใหญ่สภ.เขาดิน
พันตำรวจโทประเสริฐ
ประเสริฐ
กัลยาวุฒิพงศ์ครับ
กัลยาวุฒิพงศ์ ท่านได้มอบข้าวสารมา2
กำนัน
คันรถ
ค่ะกำนันบรรทายด้วย
นะครับแล้วก็จา
สมาชิกเรา
กดำรงศักดิ์ภารการครับ จากเทศบาลโพธารามแล้วก็พี่น้องอปพรนะครับมอบข้าวสารมาอีก1 คันรถนะครับแล้วก็จากกรุงเทพมหานครนะครับคุณ
พิชย
อาจารย์พิชยพร
อภิโชคนิธิฉัตร
อภิโชคนิธิฉัตรนะครับ
ค่ะเดี๋ยวมีมิสเตอร์จูนแล้วก็มีคุณธานีบุพเวศด้วย
แล้วก็ ใครนะครับ
คุณธานีบุพเวศด้วย
ใช่ใช่ครับแล้วก็ คุณอะไรนะครับ
จุลนี
คุณจุลนีนามสกุลอะไรนะฮะ
ค่ะ
พร้อมบุญอะไร
นะครับคุณจุลนีเนี่ยทำอยู่ที่เกษต
ค่ะ
เกษตร
เกษตรทางเลือกมูลนิธิเกษตรทาง
รอินทรีย์
สมาคมเกษตรอินทรีย์
เลือก ค่ะ
สมาคมอินทรีย์
อ๋อค่ะ
ที่ได้ช่วยสนับสนุนมาครับก็อยากจะเรียนเชิญท่าน
ค่ะ
อาจารย์บรรทรเป็นตัวแทนของมอบนะครับ
ต้องขอขอบคุณทางคณะสตส.แห่งชาตินะครับที่ได้เข้ามามอบสิ่งของ
เปลี่ยนป้ายเปลี่ยนป้าย
กับพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่แล้วก็ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ได้เข้ามาเยี่ยมพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ผมเองต้องขอขอบคุณทางคณะทั้งหมดทางคุณธรรมสันและก็ทางอาจารย์บัณฑลอ่อนดำและก็คณะทุกท่านนะครับวันนี้สิ่งที่เราได้รับมอบหมายสิ่งของทั้งหมดก็ให้ผ่านทาง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่และก็วันนี้ท่านรองนายก กิติชัยหินท้วนท่านก็ได้รับมอบและก็พร้อมกับคณะของเราทั้งหมดผมเองต้องขอขอบคุณทางคณะที่อุตส่าห์มีน้ำใจมาถึงภาคกลางและลงมาถึงภาคใต้ สรุปแล้วว่าพี่น้องของเรายังไม่ทอดทิ้งด้วยกันนั้นผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่อุตส่าห์ ขับรถมาตั้ง1,000 กว่ากิโลมาถึงกระบี่ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
อยากฟังสุภกิจนิรพันธ์หน่อย เชิญนะเชิญนะ
ก็หลังจากที่คอนแทคนะครับด้วยกันว่า ในช่วงที่น้ำท่วมทั้งภาคอีสานแล้วก็
ภาคกลาง
ในช่วงของ ภาคใต้ ตั้งแต่วันที่1ที่ผ่านมานะ ได้โทรคุยแล้วก็ได้ติดต่อกันกับทางส่วนกลางนะครับ ก็ได้รับข่าวว่า ทางกระบี่นี่น้ำท่วมบางอำเภอและได้แจ้งไปนะครับ ก่อนหน้านี้ทางคุณพี่ธรรมสันเองนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวจะลงมาช่วยกระบี่เลยผมก็เลยบอกว่าพี่ครับชุมพรสุราษฎร์ระนองยังท่วมอยู่ ให้มาเป็นทอดๆแล้วสุดท้ายค่อยมาที่นี่ก็อย่างไรก็ตามบอกได้ว่า ต้องขอขอบคุณส่วนกลางเป็นอย่างมากและ ในการช่วยเหลือ และก็ในการดำเนินงานในที่นี้ด้วย ขอบคุณมากครับ
ท่านประธานจังหวัดประธานอำเภอด้วยสตสเชิญครับเชิญ
ครับผมก็ในฐานะของตัวแทนของศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้ยาเสพติดภาคประชาชนอำเภอเมืองกระบี่ในฐานะในเขตพื้นที่ก็ต้องขอขอบคุณท่านธรรมสันและก็
ชื่อนามสกุล
ท่านบัญทรอ่อนดำซึ่งก็เป็นองค์กรของภาคประชาชนระดับชาตินะครับที่ได้มาเห็นความสำคัญความเดือดร้อนนะครับของสมาชิกภาคประชาชนแถวภาคใต้นะครับดังนั้นในฐานะของตัวแทนของศูนย์ประสานศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้ยาเสพติดเองก็ต้องขอขอบคุณไว้อย่างมากและก็ภูมิใจนะครับคิดว่าน้ำใจครั้งนี้ชาวกระบี่คงจะลืมกันยากในฐานะที่เราเป็นของภาคประชาชนด้วยกันขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ ครับ ต่อไปก็จะมอบ ทั้งคันรถเลย
อย่ายกรถด้วยนะ
ไม่ใช่มอบแต่ของ รองนายกบอกนี่นะ
เอารถดีกว่า
ครับครับด้านเลยครับครับด้านเลย
ข้าวสารก่อน
ไปได้ไปได้
มอบรถด้วยเขาไม่รู้ กลับยังไงดีพี่